ไม่ แต่ว่ากินยังเลยครับ ไม่ปลื้อเอากินเก้น
เออ
ถ้าปองมาก่อนก็ดี เพราะว่าปองเป็น
ก็มากัน มาจ้ะ นี่น้ำ นั่นน้ำมาเดี๋ยว เร็วๆ ก็แบบ
ปองขึ้นมาเก้นนะ เก้นให้ตั้งสาม ตั้งสามมันเนี่ย มาหมดเลย ตั้ง 12 นะ ตั้ง 12 13 ตั้งเจ้าน้ำนะ เอา เก้นให้ก็ให้รับเอานะ ให้ปลอดประระวังมานะ เสียบล่องใจนะ ปักพวกล่องใจ ให้ปลอดประระวังมานะ ลูกหลานคิดอะไร ให้ปลอดประระวังอ่ะ ต้องหลับต้องพ้นให้ลูกหลานมั่งอ่ะ
นี่ก่อย นี่ก่อย ที่ไหนมา
อ๋อ ไม่ลาวดิ
มาตอนนี้ยังไง
หมอบคิดหมอบป้อน ให้พี่นายป้อน เดี๋ยวตามตัวมาออกหรือดิ นี่คือที่เสือ
ซื้อรุ่ยเลยจ้ะ
ซื้อมาเลย
ซื้อรถพยาบาลที่ว่าไปตุบตาพุทธแล้วนั่น
โอ้
731 6731 มันเลขเศษตัว 6731 มันชอบเลขเลยตัดสักตัว
ไม่ นี่ไม่ติดนะ ซื้อเลยนะ มันอยู่ดีนะ
อย่างนั้นออกมาเลยรางวัลที่ 3 เลย พยาบาล
อ๋อ
สาวทำอยู่ในรถนั่นไง
โอ้
ไปตุบตาพุทธเองเลย พาแกไปโรงพยาบาล
อบต. ตาคำ
ค่ะ
เลยวันนู้นนี่เดี๋ยวโหลดตรงนี้
นั่นมันครับ ถึงเช้าหนังหลัง
โอ้ ตั้งแต่นู้นกะเคน ตั้งแต่นู้นกะเคน เคน เดี๋ยวหามา เดี๋ยวหาเข้ามาเล่นมาร่ำนี่ ให้ปลอบประระวังมานะ หลวงนางทุน ตกใจ ตั้งหยิบเส้นะ แบบพวกเขานางทุนเนี่ย ปลอบประระวังไปนะ ผมอ่านเชื่อฟังแล้ว เดี๋ยวตั้งหยิบเส้นะ เอาหยิบสองนะ หยิบสอง หยิบสาม ตั้งเจ้าน้ำ ให้ปลอบประระวังมานั่น เรียบร้อยแล้วมั้ย เอาเรียบร้อย เอา นางทุนเป็นหัวหน้า ปะพวกเขานางทุนก็ว่ายังหยิบสอง หยิบสาม ตั้งเจ้าน้ำมารับ แล้วก็ให้ปลอดประระวังไป ถึงตาโนเฉียกซ้ายขวา นั่งดี ซ้ายขวานะก่อนนะ ต้องเฉียกซ้ายขวา เอาเฉียกซ้ายขวามารับก่อนนะ ถึงตัวกัน
ของมุ
นั่งดี ให้ปลอดประระวังที่ลูกหลานตั้งใจไว้ยกให้ ให้ปลอดประระวังไปแล้ว
ขอเหลือ ขอเหลือ
ที่ไหนเรียบร้อยเลยนะ
เขาจ่ายเอา
เขาจ่ายเอาไง
เป็นไง
เขาทำห้ามห้ามเราน้อมน้อม
เราน้องไม่ปีน
น้อมแล้วจะได้ลุ้นนะ
เล่นเล่นละบอลนักรุ่น ก็พยายามดับไปห้ามห้ามเลย เราอย่างนี้
มาก็ตั้งให้ถึงนะถึงถ้าตั้งเด็กก็ยกเดียวเลย
ล้วงซ้ายขวามารับเอานะ
เอาไปกิน
ล้วงซ้ายขวานั่งดีเลยเอามารับเอา เรียบร้อยเอาตับออก พอจอเทียน
เทียนหนู
เอาลุ้นไปไหนสิเลย
เราว่าติดกว้างนะพี่เลี้ยงตัวถึงนะ
ครับครับ
แต่นี้มึงตายแต่ทำ ได้คืนท้ายเอาลุงโอ้น้องว่า นางดำพี่อยู่เนาะ เขาจะท้ายบนเหลือง
ได้มังไงเด็กไว้เล่มั่ง
เขาได้เห็นเป็นตัวในเขาได้รับได้ยันเรา
ไปดิเท้าดิ
ของลุงน้ำมาจิต
ติด
ที่ก้อยนะนะ
ถ้าติดลุงแก้วจะ
เขาออกตัวทัน อีเจบ้าหลาดาไหม
ติดหมด
ดีหมดตอนนี้ไม้หมดลูกแคบลบอะไรขึ้นก็เพื่อเล่นว่าโอ้คนนั้นคอยว่าโอ้เขาคนนั้น วันนี้วันเสาร์ เอา จอเทียนกินมั้งครับจอเทียน
เดี๋ยวสิเกก่อนดูถึงเรา
จอเทียนกินมั้งครับจอเทียนกินมั้งครับ
มันจะไม่ถึง ไม่นี่แต่นี่ไม่ตัว
วันนี้วันนี้
ข้างล่าง
คอยจุดกันได้
เอ